ฉันชอบคำนี้จังเลยถุงยางรักโลก แม้แต่ขี้ช้างก็ยังเป็นสินค้าได้ ตายแล้วเธอเอาสมองที่ไหนมาคิดเธอคิดอะไรเธอถึงฉลาดกันขนาดนี้ และป้ามีความลับอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวป้าก็มาจากขวดพลาสติกเหมือนกัน ตัวทั้งหน้าเลยค่ะตอนนี้ วันนี้กำลังจะเดินไปที่ Ecotopia นะคะ ชั้น 3 SiamDiscovery ค่ะ นี่
สวัสดีครับ
Hi
สวัสดีค่ะ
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 แนะนำนะคะเพื่อนเราสองคนนะคะ นี่เพื่อนเด็กของดิฉันค่ะนี่คือปิงนะคะพามอนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ม่อนกับปิงนะคะอ่ะรายงานตัวมาม่อนทำอะไร
ครับ อ่าม่อนทำ concept ก็ branding
ของ
Ecotopia เนี่ยครับ
Ecotopia
ปิงก็เป็นคนคัดสรรนะคะสินค้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลเรื่องของ operation การจัดร้านนะคะแล้วก็พวกเทคโนโลยีต่างๆที่จะมาใช้ตอบโจทย์
เออ อ๋อ โอเค
New Normal
ก็ที่เนี่ยนะครับ นอกจากมีสินค้ากว่า
ค่ะ
300 แบรนด์แล้ว ก็คือเรียกว่า
สินค้ากว่า 300 แบรนด์
ใช่ตอบโจทย์ตั้งแต่แบบ
เธอไปเอามาจากไหน
โอ้โหกว่าจะคัดมาได้ร้อยแบรนด์
ตั้งแต่ตื่นนอนจนจนหลับเลยอะครับ
ใช่
มีทุก
ค่ะ
คือเป็นสินค้าที่อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วด้วยนะคะ
อย่าง
ค่ะ
ไม่ต้องพยายามเลย เหมือนกับแบบว่าแค่เรานำเสนอทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พื้นที่นี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเอ่อสำหรับคนรุ่นใหม่ใช่
สร้างประสบการณ์ใหม่
ใช่ไม่ใช่
สร้างประสบการณ์ใหม่
ค่ะ
ขายของอย่างเดียว
สรุปย่อ ๆ เลยแนวคิดของโครงการนี้คือ
ก็คือ together we co-create a better world ครับ
ค่ะ และ
ค่ะ แล้วเราเองเนี่ยเราก็คือเราอยากจะสร้างโลกที่ดีขึ้นด้วยกันถึงจึงไป work กันกับนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตัวจริงทั้ง 12
12
12
ท่าน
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 ใช่จึงเกิด
โอ้โ
ซึ่งจริง ๆ
มาเป็น Eco
ห
แล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่
Creator
co-creator นะ
ค่ะ
co-create ในความหมายของ Ecotopia คือลูกค้าทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมก็มีส่วนร่วมในการทำให้โลกดีขึ้นนะครับ
อ่า ใช่
เพื่อการสร้างประสบการณ์ใหม่ของคำว่า eco
Eco ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
แต่ที่นี่เราเรียกว่า Ecotopia และที่สำคัญคืออะไรรู้เปล่า
Ecotopia
อยากจะบอกกับทุกคนว่าทุกคนมาค้นพบความสุขที่นี่ได้
อ่า
และมาค้นพบความสนุกที่นี่ได้
ใช่
โดยวิธีง่าย ๆ และทำได้ทุก
ทุกวัน
ใช
วันที่
ถูก
่ใช่
นี่อ่า
ใช่ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะโซนที่หนึ่ง
ค่ะ
โซนนี้คือโซน hygienic เป็นโซนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เป็นโซนที่รวบรวมสินค้าที่เป็น household ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในบ้านห้องครัวห้องน้ำห้องนอนนะคะ จริงๆ แล้วเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับความสะอาดทั้งหมดที่อยู่ในชีวิตประจำ
ความสะอาดทั้งหมดเลย
มันเกิดมาจาก
วัน
ก็
ใช
โควิด
คือ
่
-19 เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็มีซูเปอร์บีแว็กนะคะ ซึ่งป้าตือสามารถสมมุติถ้าทานอาหารเหลือนะคะหรือว่าอยากจะเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
carry sandwich หรือว่าผลไม้ทานระหว่างวัน
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถใช้ไข่ผึ้งตัวเนี้ยค่ะที่เอามาเคลือบผ้าอย่างเงี้ยค่ะมาปิดสามารถล้างแล้วก็นำมาใช้ใหม่
ค่ะ ค่ะ
ลดการใช้เอ่อพลาสติกค่ะ เอาเข้าตู้เย็นอย่างนี้ได้เลย
ทานเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะคุณนี่ห่อกลับบ้านได้ เฮ้ย ปิ๊ง อันนี้คือโซนอะไรอ่ะ
อันนี้คือโซน refill นะคะของสยามโบทานิคอลนะคะป้าตือก็จะมีพวกแบบว่า
ค่ะ
personal care มีพวกยาสระผมสบู่อะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
ที่ป้าสามารถ ซื้อขวดนะคะ แล้วก็นำมาเติมนะคะ
ก็คือง่าย ๆ เลยคือตือมีขวดนี้ซื้อขวดนี้เสร็จแล้วตือก็มาเต
ใช่ใช่ มาเติิมใช
ม เติมเติมแล้วก็เอากลับ่บ้าน
ใช่ค่ะ
อันต่อไป
โซน
ก็
คือ
โปรด
โซนโปรด
มุมนี้คือมุมอะไรอ่ะ
มุมมุมนี้คือมุมต้นไม้มุมสีเขียวของเรานะคะมุม green เดินเข้ามาปุ๊บจะรู้สึกอากาศบริสุทธิ์ทันที
มุมนี้คือ
ก็จะเป็นแหล่งรวมต้นไม้ฟอกอากาศ
ต้นไม้ฟอกอากาศเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในบ้าน นี่คือโซนดิน soil refill โซนนี้นะจะเป็นโซนที่สามารถที่จะเลือกสภาพดินให้เหมาะกับต้นไม้ที่คุณจะปลูกนะคะ ตักขึ้นมาแล้วเราก็ใส่ถุง
ใช่แล้ว แล้วก็นำไปชั่งน้ำหนัก
รูด
ไฟฟ้ากลับบ้าน
รูดปั๊บ
อ่า
แล้วเราก็หิ้วขึ้นรถไฟฟ้าตายแล้วฉันชอบไอเดียนี้อะวันนี้เราไป SiamDiscovery เราไปทำไมคะ ไปช้อปปิ้งดินกลับบ้าน
แล้วก็อีกโซนหนึ่งค่ะที่อยากจะนำเสนอป้าค่ะ เราอยากนำเสนอสินค้าที่เรียกว่า Bio Trash นะคะซึ่ง
ค่ะ
Bio Trash เนี่ยก็คือเป็นถังขยะนะคะของ
ค่ะ
Uncle Ree นะคะคือคุณลุงรี
ค่ะ
คุณลุงเล
เนี่ยจริงๆก็เป็นหนึ่งใน curator ของเรา
creator ของเรา
ค่ะ
เขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเศษขยะอาหารภายในบ้านที่ทานเหลือ
ให้กลายให้กลายเป็นปุ๋ย
ให้กลายเป็นปุ๋ย
เฮ้ย เก่งอ่ะ คุณลุงตบมือ
ใช่คุณลุงตบมือ
โซนต่อไปเราจะไปไหนกันน่ะ
เราจะไปโซน healthy ค่ะ
จะไปโซน healthy
นี่คือฝีมือคนไทยหมดเลยเหรอ
ฝีมือคนไทยค่ะ
เฮ้ย มาดูนี่ packaging เราจะไม่เชื่อเลยว่านี่คือการออกแบบของคนไทยทั้งหมดเลย ฝีมือคนไทย
แล้วก็มี shelf superfood นี่เลย
งานดีไซน์แบบ superfood นี่คือ superfood
ใช่ superfood สำหรับแบบคนออกกำลังกายคนอยากได้
ไปฟิตเนส
คือคนคือง่าย ๆก็คือว่าโซนนี้เนี่ยเป็นโซนอาหารที่แบบว่าหนึ่งนอกจาก
ใช่ไปฟิตเนส
healthy แล้วสองก็คือควบคุมแคลอรี่ได้และคือ่ใครหิวก็ทานได้โดยไม่รู้สึกผิด
ใช ใช
ครับ
และคน่ที่ออกกำลังกายก็สามารถมาซื้ออาหารที่นี่ได้
ใช่ค่ะ
เราต้องตบมือให้อีกแล้วล่ะค่ะ ตายแล้วเธอเอาสมองที่ไหนมาคิดเธอคิดอะไรเธอถึงฉลาดกันขนาดนี้ฉันอยากจะฉลาดเหมือนเธออะอันนี้ทำมาจากนมถั่วเหลืองนะคะ ต้องซื้อไปให้สามีแล้วค่ะ เพราะสามีเล่นกล้าม ส่วนดิฉันก็ไม่เล่นกล้ามดิฉันก็กิน superfood จากแบบบีทรูทแค่นั้นเอง อ่ะโซนต่อไปเนี่ยในห้างทั่วไปเขาจะเรียกว่าโซนนี้ชื่อว่าโซน beauty แต่ที่นี่เราเรียกว่าโซน beautiful ได้ข่าวว่าสินค้าที่นี่คือเป็นสินค้าแบบคุณภาพจริง ๆ ไม่ทดลองกับสัตว์
และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เฮ้ย อันนี้อะไรอะ Cosmetic Recycle Station
ครับ
อ๋อ อันนี้เรารู้แล้วเราอ่านเจอ อันนี้คือที่รับบริจาค packaging ใช่ปะที่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
เหลือถูกปะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะใช่
แล้วเสร็จแล้วเขาเอาไปทำอะไร
บล็อกปูถนนครับ
ไปทำบล็อกปูถนนเธอ
ใช่ครับ
อันต่อไปคือ
ใช่ เดี๋ยวนี้เราท่องเที่ยวกันเยอะ เราเองเราก็มีผลิตภัณฑ์กันแดดนะคะ เป็น sunscreen lotion ใช่
Protect the Cool
แล้วก็ เราช่วยไม่ให้ทำร้ายปะการังด้วยค่ะ
และที่สำคัญคือดีต่อสภาพผิวของเรา
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ตะกร้านี่สวยจังเลยอะ
โซน upcycle ค่ะ
upcycle อันนี้ผลิตมาจากอะไรเอ่ย
จริงๆ แล้วก็ผลิตจากฝาขวดพลาสติก
ก็คือทั้งหมดนี้คือทำมาจากฝาพลาสติก
นำกลับมาใช้ใหม่ ใช่ค่ะ
นอกจากพลาสติกแล้วก็ยังมีกระดาษใช่ไหมได้ข่าวมา
ใช่
มีแบบเอาเศษ วัสดุเศษไม้เศษทุกอย่างมา
ใช่ ขี้ช้างก็ออกมาเป็นสินค้าใหม่ได้
แม้แต่ขี้ช้างนะคะ คุณขาแม้แต่ขี้ช้างก็ยังเป็นสินค้าได้ ตายแล้วฉันชอบคำนี้จังเลยต่อไปโซนที่จะพาไปตื่นเต้นมากชื่อ ถุงยางรักโลกอันนี้ไงคะ ถุงยางรักโลกเห็นปะอย่าเข้าใจผิดนะคะ เมื่อกี้ถุงยางรักโลกนี่คือถุงยางจริง ๆ ค่ะ เห็นไหมคุณมันทนทานและที่สำคัญคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ
ก็ย่อยสลายได้ด้วยทำความสะอาดง่ายกันน้ำนะคะ
วันนี้นะคะตั้งใจอยากจะมาตรงนี้ค่ะคืออยากจะมาทำเวิร์กช็อปตรงนี้มากเลย
นี่ป้ายนี้เลย ก็เลือกเศษวัสดุที่เหลือทิ้งต่างๆ เหล่านี้นำมาทำเป็น Product ชิ้นใหม่เลือกวัสดุก่อน
อ่ะสมมติหนูเลือกวัสดุอ่ะ เฮ้ยมุมนี้น่ารักมากเลยเห็นป่ะนี่ และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ คุณสามารถเอาขยะที่บ้านมานะคะ แล้วมาผสมกับขยะที่รีไซเคิลที่เรามีอยู่ตรงนี้ มาทำได้นะคะทำฟรีด้วยค่ะไม่เสียตังค์นะคะ มาสร้างสรรค์ไอเดียดี ๆ ด้วยกันนะคะ มุมต่อไปเป็นมุมอะไรเอ
อ่าจริง
่ย
ๆแล้วตรงนี้ก็ยังเป็นมุมที่เรานำวัสดุรีไซเคิลนะคะมาใช้ผลิตเป็นสินค้าชิ้นใหม่อยู่
ค่ะ
อย่างเช่นกระเป๋าจากถุงปูน
นี่รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เก็บขยะจากทะเลนะคะ แล้วมาสร้างเป็นรองเท้าแตะในนี้นี่จะมีนีโมอยู่หรือเปล่าอ่ะอย่าอย่าเอานีโมมาอยู่ในนี้นะ ฉันรักนีโมกับดอลลี่ อันนี้คือวิเศษมาก
อ่า
ไม่มีกลิ่นด้วยนะ ให้ทายว่าคืออะไรแตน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 เฉลยค่ะ
ค่ะ
นาฬิกาที่ทำมาจากขี้ช้างค่ะ ใครที่รักแฟชั่นนะคะ ใบนี้ดีมากเลยค่ะ คุณดูดีๆนะคะเป็นเศษยีนที่เหลือใช้
มีแบรนด์ครับ
และนี่คือเศษถุงปูน
อืม
เอามาสานกันค่ะ และกลายเป็นแบบแฟชั่น
อืม แฟชั่นต้องเหมาะกับคนอย่างเรา
อ่ะเรามายืนถือตรงนี้กันดีกว่า โซนที่ป้านั่งอยู่นี้นะคะ เรียกว่าโซนสไตลิสต์ค่ะ ว่ายังไงคะ คุณมีอะไรแนะนำคะ
โอ้ มีแนะนำป้าเต็มเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็อยากจะแนะนำเสื้อผ้านะคะที่ทำจากผ้าฝ้ายออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ย้อมด้วยสีธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วโซนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราช่วยชุมชนถิ่นทุรกันดารนะคะแม่บ้านอะไรที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเพื่อให้มีงานทำมีรายได้กลับคืนสู่ชุมชน
ค่ะ อือฮึ อ่ะแล้วมีอะไร
ครับ
product อะไรอีกคะ
อ๋อนอกจากสินค้าที่ มาจากชุมชนหรือออร์แกนิกแล้วยังมี
ค่ะ
อืม
สินค้าแฟชั่นที่ทำจากวัสดุรีไซเคิลที่เราร่วมกับ
ค่ะ
ใช่
GC ด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือ GC เนี่ยใช้ขวดพลาสติกแล้วมาย่อยสลายจนเป็นเสื้อได้หนึ่งตัวเลยครับ
ใช่
และนี่คือเสื้อที่ทำมาจากขวดพลาสติกค่ะ นี่ค่ะขวดพลาสติกทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะมากลายเป็นเสื้อตัวนี้เป็นสูทตัวนี้
ใช่
และเป็นเสื้อตัวนั้นเห็นไหมคะคุณ
ค่ะ
และป้ามีความลับอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวป้าก็มาจากขวดพลาสติกเหมือนกัน ตัวทั้งหน้าเลยค่ะตอนนี้ อันนี้คือเสื้อที่เราพูดถึงเมื่อกี้ แต่กิมมิกนะคะอยู่ที่นี่ค่ะ คุณดูเห็นลายปักไหมคะ แต่ละตัวนะคะจะปักไม่เหมือนกันและที่สำคัญคือ
ค่ะ
เรามีศิลปินที่เป็นคนปักอยู่ด้วยในของคุณพี่บอมนะคะ
ใช่
คุณพี่บอมเป็นคนปักอันนี้นะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะว่าเป็นงานฝีมือจากแบบชุมชนล้วนๆเลยนะคะ
ค่ะ
และอยากจะบอกนะคะว่านอกจากมีร้านดอยตุงอยู่ใน Ecotopia แล้วยังมีร้านภูฟ้าอยู่ที่ Ecotopia ด้วยนะคะ อ่ะและโซนนี้เราเรียกว่าเป็นโซนนิทรรศการนะคะ ของ monster ที่ทำด้วยศิลปินชื่อว่าทำดะ จริง ๆ แล้วคนทุกคนจะชอบคิดว่าพลาสติกเนี่ยเป็นตัว monster แต่เขาต้องการจะบอกกับทุกคนเลยนะคะว่าพลาสติกไม่ได้เป็น monster ค่ะ พลาสติกคือของที่คุณสามารถจะมาสร้างสรรค์ได้ให้กลายเป็นของอยู่ข้างตัวคุณได้และกลายเป็นงานศิลปะได้เลยนะค่ะ
ใช
นี่คือกระเป๋ากระเป๋าของทำดะ
อาใช่
เป็น tote bag นี่ตือชอบอันนี้
นะคะ ใช่ คลัตช์ค่ะ
เป็นคลัชที่ทำมาจากไฟท้ายรถค่ะ พลาสติกไม่ได้เป็น monster อีกต่อไปแล้ว เพราะว่า SiamDiscovery เขาทำให้พลาสติกกลายเป็นของตกแต่งบ้านที่เป็นงานศิลปะค่ะ และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ไกด์ทัวร์กิติมศักดิ์ของ Ecotopia นะคะ พี่ปิงและพี่ม่อนนะคะที่พาป้ามาเดินทัวร์นะคะ
ครับ
ไม่เคยคิดเลยนะคะว่า SiamDiscovery จะมีสิ่งนี้ให้กับคนที่รักโลกอยู่ที่นี่นะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ใช่ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ป้าขา ขอบคุณค่ะ
เป็นไงคะวันนี้สนุกไหมคะ มาเดินเที่ยวกับตือนะคะ ที่ Ecotopia เมืองแห่งคนรักโลกนะคะ และคนที่ต้องการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ เกี่ยวกับคำว่า Eco นะคะ คุณมาที่นี่แล้วคุณจะได้เจอเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เราสร้างโลกให้ดีขึ้นได้ด้วยกันนะคะ ที่ชั้น 3 SiamDiscovery นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ IG Ecotopia Thailand นะคะ บ๊ายบาย